เขาเรียกว่าอะไร research กับกับกว่าจะได้บทนี้มาถูกปะเข้าไปดูมูลนิธิ
น้องๆ
ใช่ครับเข้าไปที่มูลนิธิมาเขาบอกว่าเนี่ยไปกับพี่ไม้ไปกับทีมงานเนี่ยแหละครับก็เอาจริงๆไปก็ได้คุยกับทางน้องๆเองด้วยเนาะแล้วก็พี่ไม้เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดไปไปไปหาน้องๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปคุยกับผู้อำนวยการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดจริงๆว่าเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากๆมากๆจริงๆเป็นเป็นเป็นการไปอีกครั้งที่แบบว่าเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วเราก็นำมา ก็จดมาจดมาเยอะมากเลยครับแล้วก็เอามารวบรวมกับพี่ไม้แล้วก็แล้วก็ acting coach เนาะ
อืม
นั่งคุยกันแล้วมาหาว่าเราจะทำเต้ออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
พอได้ไปคลุกคลีกับน้องๆเขาจริงๆแล้วจิตใจเรามันเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากๆดีใจมากๆครับผมแล้วก็น้องๆทุกคนน่ารักมากน่ารักจริงๆเลยนะคือแบบว่าคือแบบเขาเป็นคนห่วงใยทุกคนเป็นคนห่วงใยเป็น caring เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลยครับผมก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสนี้แล้วก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่ได้รับบทนี้เลือกรับบทนี้มา
อุ้ยแต่เราเราเป็นคนที่พอได้เจอโจทย์ยากๆเราก็จะกระโจนเข้าไปแบบเข้าไปดูเข้าไปนี้ตลอด
แต่ผมว่านักแสดงทุกท่านก็ก็ความจริงแล้วยิ่งบทที่ท้าทายมากเท่าไหร่ยิ่งบทที่มันแบบว่ายากเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความไกลตัวมากขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเป็นบทที่มันดึงดูดเออมันดึงดูดตัวนักแสดงเองให้เข้าไปลองใช้ทุกๆอย่างที่เราเคยเรียนมาใช้ทุกๆอย่างที่เรายังไม่เคยเจอด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาพัฒนาตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันต้องใช้ศาสตร์ใดเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องใช้สมาธิหรือสติต้องสูงกว่าปกติ
ผมว่าทุกศาสตร์ของ acting ไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนเนาะทุกคนมีมีความแตกต่างกันซึ่งเราก็ได้เจอครูมาหลายคนก็ก็มีก็ดีใจดีใจแล้วเราก็ปรึกษาครูทุกๆคนเลยว่าแบบว่าเป็นยังไงดียังไงดีแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับจนเราก็เลือกใช้สิ่งที่มันเหมาะกับเราเข้ากับเราที่สุด
แต่เตแต่แต่อัพถอดเตไม่ออกจริงใช่ไหม
คือ
ผมบอกว่าดึง character ไม่ได้
เออที่บอกที่บอกบนเวทีอ่ะ
ไม่คือบางทีก็เวลาอยู่ในกองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราโอเคมันมีมันมี distraction เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างเลยรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยการที่เราเรากลัวว่าเราเข้าไปแล้วเราจะไม่พร้อมหรือเราจะแบบว่าห้าสี่สามสอง action แล้วเราไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยแบบว่าพยายามไม่ไม่ดึงตัวเองออกมาทั้งหมดหมายถึงว่าไม่ดึงเต้ออกมาทั้งหมดก็ยังเก็บไว้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดแบบ
เป็นเตร้อย
เป็นเต้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าก็ใช่ก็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 ค่อนข้างทุ่มเทพูดพูดจริงๆว่าทุ่มเทมากๆครับ
เออ เออเออเออ
พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วพอเป็นเต๊ะแบบนี้เราตัวตัวเราเองพอใจหรือภูมิหรือหรือชอบใจเขายังไงบ้าง
พอใจไหมผมว่าผมว่าเขาเป็นเตที่ที่ค่อนข้างจะตอบทุก ติ๊กถูกแทบทุกอันที่เราที่เราสร้างไว้ตอนแรก
อ่า
มากๆแล้วครับก็ดีใจแต่ว่าถามว่าก็ต้องเผื่อใจไว้เพื่อพัฒนาต่อไป
เห็นว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีตัวหุ่นที่เราปั้นไว้ในกระเป๋า เวลาเราเข้าบทในเข้าซีนแต่ละครั้งมันจะแบบ
เอ้ย ผมดีใจมากเลยนะคือการที่มีกระเป๋าใบเนี้ยมันทำให้เรา tap in character ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆเพราะว่า
อ่า
มันคือดินเหนียวจริงๆที่ทีมงานแบบว่าทีม art set ไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกระเป๋าเลยแล้วเวลาเราหยิบขึ้นมา
มันจะเข้าเข้า
ก่อนจะเริ่มอย่างเงี้ยมันมันมันเออมันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจที่สิ่งเนี้ยเป็นอีก
เตะมา
เขาเรียกว่า tool ของนักแสดงหนึ่งที่แบบว่าช่วยเราได้เยอะมาก
ที่ยึดเหนี่ยว
เออ
เรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ทำให้เป็นแบบว่า
ของเราของเรา
ๆอาจจะไม่ถึงกับเครื่องราง
<laughs>
เออ
อืม
เป็นอุปกรณ์หนึ่งแล้วกันครับในการใช้ครับ
ทุกวันนี้ยังเก็บอยู่ไหมครับหรือยังไง
ไม่เก็บแล้ว
<laughs> เรา
<laughs> คืนให้ทีมอาร์ตเลยครับผม
เรากลัวเหรอครับ
กลัวครับ
เห็นบอกว่าตัว
เอออ่าล่าสุด
เอาเอาค่ะขอย้อนกลับไปถามเมื่อเดือนที่แล้วที่เราบินไปรับ
ไปรับ
รับ
ปริญญา
ปริญญาโท
ปริญญาโท
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับ
เห็นบอกว่านานแล้วใช่ไหมจริงๆรับนานแล้ว
ใช่ครับความจริงความจริงอ่ะมันต้องควรจะรับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับแต่ว่าอ่าเนื่องด้วยโควิดเนาะที่เหมือนก็เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ไปแล้วล่ะครับแต่ว่าพอดีว่ามันมีช่วงเวลาที่มันแบบเอ้ยมันมันมันขยับงานครับอะไรมันว่างพอดีก็เลยแบบว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าแบบโอเคไป
ใช่ อ่า
ไปแต่ว่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่า ดีใจมากๆครับที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเพราะว่าเหมือนเราเคยสัญญาเขาว่าแบบเออเดี๋ยวเนี่ยเรียนจบเดี๋ยวมารับปริญญาแล้วมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผ่านมาสองปีกว่าแล้วเราก็ว่าแบบถ้ายังไม่ได้ไปอีกก็ไม่รู้ว่าจะไปโอกาสไหน
อย่างแฟนก็ชื่นชมมากเห็นอัพทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยในช่วงนั้น
เรียน
ครับ
ในช่วงนั้น
หนักไหมครับ
หนักเหมือนกันนะ
หนักหนักครับหนักครับหนักครับ
อืม
แต่ก็แต่ก็ เวลาก็แบ่งได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ว่าก็ก็พยายามเต็มที่
เออ
ทุกๆอย่างที่เข้ามาถือว่าเป็นโอกาสทุกๆอย่างที่เราได้รับมาหรือว่าได้รับมอบหมายมาเป็นความรับผิดชอบของเราเราควรจะทำให้เต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้
ในช่วงที่เรียนนั่นคือเรียนเรียนยังไงคะเรียนที่โน่นหรือ
เรียนอยู่ที่นู่นเลยครับผม
อืม
แต่ว่าก็มีบินกลับมาบ้างครับแล้วก็
อืม
พอเรียนจบที่นู่นแล้วเราก็กลับมาเริ่มทำงานแบบเต็มตัวมากขึ้น
เล็งต่อเอกเลยไหม
ครับผม
เล็งต่อเป็นด็อกเตอร์ไหมอะไรยังไงไหม
เอกเอกไหม อีกสักอีกสักใบ
อีกสักใบไหม
แผนเรียนต่อ
เรียนอยู่ครับก็แบบมีปริญญาเอกที่ที่รัฐศาสตร์จุฬาครับแต่
ตอนนี้เรียนอยู่
อ่า
ว่าตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จครับก็กำลังกำลังคิดอยู่ว่า คือช่วงนี้งานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
อืม
เธอไหวใช่ไหม <laughs> เธอไหวใช่ไหม
ไป
ต่อไปต้องเรียกด็อกเตอร์อัพไหมหรือยังไงไม่ต้อง
เออไม่ต้องครับไม่ต้องอีกนานครับอีกนานครับเหมือนกันเพิ่งเรียนเองครับ
<laughs> ดูดูเหมือนอัพแบบค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของการเรียน
เรื่องการเรียนเออ
มากๆเลยอันนี้เป็นแบบว่าเป็นความฝันของครอบครัวหรือเป็นความฝันของตัวเองคะที่แบบ
คือความจริงแล้วอะผมรู้สึกว่าการการเรียนหรือว่าสิ่งที่ผมเรียนเลือกเรียนหรืออะไรเงี้ยมันคือความชอบส่วนตัวมากกว่าครับผมทุกวันเนี้ยมันมีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
short course ได้ certificate หรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าวิชาผมก็เข้าไปดูเนาะวิชาในแต่ละ university แต่ละมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากแล้วคุณสามารถเรียนแปด week แล้วคุณจบแล้วคุณได้ certificate ในความรู้ที่คุณ specific มากขึ้น
อยากได้
มันก็ทุกวันนี้มันมี alternative เยอะขึ้นเยอะมากๆในการเลือกที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ทุกๆคนก็มี option ในการเรียน มากขึ้นเยอะมากๆครับ
เรียกว่าตัวเองเป็นเด็กเรียนไหมคะหรือยังไง
ไม่ไม่รู้ครับ
หรือว่าพอมันเป็นความชอบเราก็เลยมันทำได้เรื่อยๆ
ทำได้เลย
เรียกว่าอยากรู้มากกว่า
อืม
อยากรู้แค่อยากรู้มากขึ้นอยากรู้มากกว่านี้เพื่อมันเหมือนเรารู้ไปหน่อยนึงแล้วเราก็อยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกอะไรเงี้ยเหมือนกัน acting ก็เหมือนกันครับผมพอเราได้เข้ามาทำงานแบบเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็กลับไปเรียนใหม่กลับไปเริ่มโละใหม่กลับไปทำอะไรใหม่กลับไปจัดระเบียบ สะเหมือนแบบ acting เราเรียนมาก็มันมีความสเปะสปะนิดนึงอะไรเงี้ยพอกลับเริ่มไปโละใหม่แล้วเราแบบเออสนุกอยากไปอีกอยากไปอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆได้ทุกๆวัน
มีเคล็ดลับแบ่งเวลาไหมคะดูเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันเยอะมากเหมือนกัน
เออหลายอย่างมาก
ก็ เลือกสิ่งที่สำคัญ
อืม
ให้เวลาสิ่งที่สำคัญมากกว่า
นั่นคือนั่นคือ key success เลย
ไม่ครับ
<laughs>
<laughs> สิ่งที่ทำให้ยังอยู่รอดอยู่ทุกวันนี้
ในเรื่องของการจัดเวลาต่างๆนี่ตัวอัพจะเป็นคนจัดการในเรื่องเรื่องการเรียนเรื่องงานด้วยตัวเองด้วยไหม
คือ ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดเวลาเนี่ยเราก็มีเรามีพี่จัสตินเนาะที่เป็นพี่ผู้จัดการเราก็คือคอยคอยช่วยคอยช่วยดูเรื่องตารางคอยช่วยดูเรื่องงานด้วยดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
มาดูกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเอาแล้วกันว่าว่าช่วงตอนไหนเป็นยังไงตอนไหนเป็นยังไงอะไร
อืม
แต่เราก็แทบไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ใช่ครับ
เออ ดูเราเป็นคนทั้งบ้างาน ด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพอเรามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่างแล้วเราเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราเราเรา
อ่า
เราไม่กล้าหยุดอยู่นิ่ง
ว่างไม่ได้
ๆเออแต่ว่าก็
ใช่ไหม
ห้ามเจ็บห้ามป่วย
<laughs>
<laughs> คือ
เพราะงานเรายังรออีก
มัน
ครับ
เยอะ
เออมันมีบ้างไหมแบบพอบ้ากับงานเยอะๆทำงานเยอะๆแล้วมันเจ็บส่งผลกับ
ผม
ล้า
สุขภาพเราอะไรอย่างเงี้ย
ร่างกายล้า
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าก็ก็โอเคเพราะว่าเอาจริงๆร่างกายล้ามันพักผ่อนมันก็หายถูกไหม
อืม
แต่จิตใจแค่ขอแค่จิตใจมันยังยังโอเคอยู่ก็ดีก็ก็ก็จะไปต่อได้
อืม หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมนะ
ครับผม แน่นอนครับผมก็ทางบริษัท ของของผมเองกับกับทางกับทางผู้จัดการฮะ Just Up นะครับก็มีผลิตซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ Step by Step นะครับก็ขอฝากพี่แมนกับน้องเบนไว้ด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้และตัวละครอื่นๆในซีรีส์ด้วยนะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ
เออใช่
ก็ ฝาก Start Up ด้วยครับตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่แบบเข้มข้นมากครับ
อ่ะโอเคนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ มาใส่
ฝากภาพยนตร์ด้วยได้ไหม
ว้ายพี่ตู่เหรอ กับใครอ่ะ
กับพี่แก้มแก้มคุณกรพัฒน์
เหรอ
เสียง perfect มาก
ครับ
ฝาก
อ่ะพี่หลบให้พี่หลบให้
มิถุนานี้ใช่ไหม
มิถุนายน